เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ร้อยตำรวจโทไตรคุณนรรัตน์รองสวสอบสวน สถานีตำรวจภูธรบางแก้ว ได้รับแจ้งเหตุพบชายถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิต ริมถนนเทพรัตนะ บางนาตราด หลักกิโลเมตรที่ สิบห้า หลังตู้ทางหลวงจังหวัดสมุทรปราการ จึงไปตรวจสอบพร้อมด้วยมูลนิธิปอเต็กตึง ที่เกิดเหตุพบชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สี่สิบ ปีนอนหงายเสียชีวิต สวมเสื้อยืดแขนยาวสีฟ้ากางเกงสีน้ำตาล ที่มือทั้งสองข้างกำสายไฟฟ้าแน่น และมือข้างขวาพบรอยถูกไฟฟ้าช็อต จนไม่เกรียมตรวจสอบภายในกระเป๋าสะพายผู้ตายพบคีมตัดสายไฟฟ้า มีดใช้ปอกสายไฟฟ้าเจ้าหน้าที่จึงยึดไว้เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุยังพบสายไฟฟ้าส่องสว่างถูกตัดออกจากโคนเสาไฟแล้วเป็นบางส่วน จากการสอบถามนางสาวทองดีจันหอมอายุ ห้าสิบแปด ปี เจ้าหน้าที่แขวงการทางสมุทรปราการเล่าว่า เมื่อวานนี้เห็นชายดังกล่าวเดินอยู่แถวกม สิบสองถึงสิบสาม สะพายกระเป๋าใบเล็กๆคาดว่าน่าจะเผาสายไฟฟ้าเพื่อเอาทองแดงไปขาย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะมาขโมยตัดสายไฟฟ้าส่องสว่าง และพลาดท่าถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตคาที่ ก่อนมอบร่างผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป